กับป๊อปปี้จะมารีวิวตังนะคะ
กระปุกออมสินใช่ไหมคะ
กระปุกออมสินนะคะ
กระปุกออมสินอะไรคะ
ออมสินเหรียญตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้หยอเหรียญ
นับด้วยค่ะ one
2
three นับดังๆลูก ป๊อป
1 2 3 4 5 6 7 8 แป๊บนึงนะคะ
มีเหรียญอะไรบ้างคะ
มีเหรียญอันนี้มีเหรียญอันนี้นะคะ เจ้าหล่อเหรียญนะคะจิ๊บกับ
และ เอาใส่ไหนเอ่ย ป๊อปปี้นับได้กี่เหรียญแล้ว ใส่ถูกไหมคะ ค่อยๆทำค่ะ
1 2 3 4 5
ไหนยิ้มสวยให้เพื่อนๆก่อนค่ะป๊อปปี้ ป๊อปปี้ยิ้มสวยค่ะ โอ้ยังไม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่หมดเลย
ใครเอาตังค์ให้หนูคะ
โซฟีค่ะ
โซฟีเหรอคะโอ้โซฟีเก่งจังเลย โซฟีเป็นพี่ของใครคะ
เป็นพี่โซฟีนะคะ
เป็นพี่ของน้องป๊อปปี้ค่ะ เหลืออีกกี่เหรียญคะ
โอเคเดีย
เสร็จยังเอ่ย ใกล้เสร็จยัง ป๊อปปี้ต้องเก็บเงินไว้เยอะๆนะคะ เหลืออีกกี่เหรียญคะนับหน่อยค่ะ
1 2 3 4 5 6
ป๊อปปี้อายุ2 ขวบ 6 เดือนนะคะ ป๊อปปี้รู้จักเก็บออมเงินใช่ไหมคะ ไหนหันกระปุกมาให้แม่ดูซิ ให้เพื่อนๆดูซิว่ากระปุกคือกระปุก มินเนี่ยน มีรหัสด้วย ว้าว โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ รอชมคลิปน้องป๊อปปี้คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะป๊อปปี้ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บายเพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ